ร้อยตรี จักรายศยศมณีนะครับ รองปลัดกระทรวงพาณิชย์ นะครับ ท่านเอกราชทูต ท่านทูต และหน่วยงานพาณิชย์ประจำประเทศไทย เชฟวิลเมนเลียง ผู้อำนวยการ ภาคพื้นทวีปเอเชีย จากสมาคมเชฟโลก และประธานคณะกรรมการ จัดการแข่งขันนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ผมนายธนิต เจียรวนนท์รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ในฐานะของบริษัท CP Axtra จำกัดมหาชนนะครับ ผู้ดำเนินงานธุรกิจแมคโครและโลตัสนะครับ มา ร่วมนะครับในงาน Makro HoReCa Thailand Food Business Expo 18 หรือ Makro มหกรรมธุรกิจอาหารประเทศไทยครั้งที่ 18 นะครับ ธีมของปีนี้นะครับก็คือ Food Infinity Food Business Growth Without Limits นะครับ ก็คือธุรกิจอาหารต่อได้ไม่สิ้นสุด นะครับ ทำไมเราตั้งธีมปีนี้เป็น Food Infinity นะครับ เราตั้งธีมปีนี้เป็น Food Infinity เพราะว่าเรามีความเชื่อมั่นนะครับว่าจริงๆแล้วธุรกิจอาหารในประเทศไทย ยังต่อยอดได้แบบไม่สิ้นสุด นะครับ แล้วใน 36 ปี ที่แมคโครดำเนินงานมานะครับ เราก็ยืนอยู่เคียงข้างนะครับผู้ประกอบการ แล้วก็ผู้ประกอบการโฮเรกา นะครับ แล้วก็เราก็มีการสนับสนุน ธุรกิจอาหารรวมถึงธุรกิจโฮเรกาให้เติบโตได้นะครับ ยิ่งตอนนี้นะครับโลกเราก็มีการเปลี่ยนแปลงเร็ว วันนี้นะครับ เราก็มีความมุ่งมั่นหรือ commitment นะครับที่จะทำยังไงให้ ธุรกิจอาหารในประเทศไทยหรือระบบนิเวศของธุรกิจอาหารในประเทศไทยแข็งแกร่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในงานวันนี้ เราจะมีการ เชิญนะครับทั้ง suppliers นะครับก็คือพันธมิตรทางธุรกิจรวมถึง chefs นะครับรวมถึงผู้ประกอบการทุกท่าน นะครับมามี vision นะครับที่จะเติบโตไปด้วยกัน นะครับ แมคโครนะครับเราเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจไทยยิ่งเศรษฐกิจหรือธุรกิจอาหารนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องวัตถุดิบ นะครับที่เป็นที่ประเทศไทยเราก็มีวัตถุดิบอุดมสมบูรณ์ หรือประวัติศาสตร์ของอาหารไทย Thai cuisine นะครับแต่ว่า เราเชื่อมั่นว่าธุรกิจอาหาร มันขับเคลื่อนด้วยคน มันขับเคลื่อนด้วย creativity ของเชฟในประเทศไทย ขับเคลื่อนด้วย passion ของ ผู้ประกอบการนะครับ แล้วจากเนี้ยมันถึงจะทำให้ธุรกิจหรือธุรกิจอาหารประเทศไทยเติบโตได้ก็คือคนนะครับ แล้วผมเชื่อมั่นนะครับว่าจริงๆแล้วซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเรา คืออะไร คืออาหาร ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเราก็คืออาหารนะครับ วันนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่เป็นการจัด exhibition หรือนิทรรศการนะครับ แต่ว่าวันนี้ งานนี้นะครับเป็นแพลตฟอร์มแห่งโอกาส เป็นแพลตฟอร์มแห่งที่ที่มาเรียนรู้ และก็แลกเปลี่ยนไอเดีย จะทำยังไงให้ธุรกิจอาหารไทยเติบโตไปแบบยั่งยืนและก้าวกระโดดนะครับ วันนี้นะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนคิดใหญ่ ทำจริง และเติบโตไปด้วยกัน นะครับ จริงๆแล้วธีมของ Makro นะครับก็คือโตมาด้วยกัน และเติบโตไปด้วยกันนะครับ ก็อยากจะให้ เราโตไปด้วยกันนะครับ อีก initiative ตัวหนึ่งก็คือ Chef Club by Makro นะครับ Chef Club by Makro เป็นอะไรที่เราตั้งขึ้นมา เพราะว่าเราต้องการสร้าง ที่จุดที่เรียนรู้นะครับให้กับเชฟนะครับ แล้วเราก็เอาเชฟ ชั้นนำนะครับของประเทศนะครับมาสอนมาจัดเวิร์กช็อป นี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับ